พี่น้องทั้งฝั่งสปปลาวนะครับ ได้เดินทางมาตลาด ชายแดนไทยลาวนะครับ ตลาด ตรงจุดนี้นะครับ บ้านปากแซงนะครับ อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็จะมีตลาดนัดนะครับยามมื้อเช้านะครับ ตลาดนัดยามมื้อเช้าจะมีวันจันทร์ เช้าวันจันทร์กับเช้าวันพุธนะครับ ตอนนี้พี่น้องก็เริ่มทยอยมานะครับช่วงเช้าๆนะครับ อากาศดีนะครับมื้อนี้ ครับ
มาแล้วคนประสาทไปเลยล่ะค่ะ
มาตลาดบ่ครับ
แม่น
เกิดมาแต่เช้านะครับมื้อนี้ ครับ ก็จะมีของ ทางฝั่งนั้นมาขายนำคือกันเนาะ
จ้ามาผักสาบ
มาผักสาบ
เขียนแหงแม่
ก็มีคือกันหลายอย่างอยู่ด้วยครับเป็นของป่าเนาะ
ของป่าเลยเนาะ
ตัวนี้ยังตัวนี้
อันไหนเขียนแหง
เขียนแหง
จ้า
จะเป็นของแหง ครับ เพิ่นก็จะมาซื้อขาย แลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับ เพิ่นก็จะเอาของมาขายแล้วก็จะซื้อของทางฝั่งไทยเฮากลับเมื่อนะครับ
นี่ยังบ่ได้ยังบ่ได้ใช้เวท
ช่วงเช้าครับพระอาทิตย์กำลังทอแสงนะครับ ช่วงนี้ อากาศดีนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ตอนกลางวันก็จะร้อนร้อนพี่น้อง ครับ ส่วนหนึ่งกำลังทยอยมานะครับ
ว่ามันจะเรียนรู้ก็บอกเกม
ครับพื้นที่ตลาดนะครับ ก็อยู่ติดกับ ศูนย์บริการจุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซงนะครับจุดนี้นะครับ ข้างๆก็จะเป็นตลาดนะครับ จะเป็นตลาดนัดเช้านะครับตลาดเช้านะครับ อาจจะเรียกว่าตลาดนัดไทยลาวนะครับ สองฝั่งโขงครับพี่น้องทั้งฝั่งสปปลาวก็เดินทางมาซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ มื้อนี้วันจันทร์ก็คนอาจจะบ่เยอะนะครับ เพราะมันมีสองมื้อนะครับจันทร์กับพุธ ครับ คือยังนี่ เขียดบ่
เขียด
โอ้ก็ได้หลายแท้นี่ของแท้เลย
ครับพ่อใหญ่
เบิ่งโอ้เพิ่นได้เขียดมาขายเลยพี่น้อง อ๋อ
มันก็ใหญ่เลยเขียดซ้ำ
โอ้พอดีเนาะ พอดีปิ้งกันวะ นี่แหละครับ ทั้งพี่น้องทั้งสปปลาวเพิ่นก็ได้สินค้ามาสิแหละมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับในจุดนี้ ทยอยมาแล้วครับ อากาศก็เริ่ม ดวงอาทิตย์ก็ขึ้น พอดีงามเลย
เก่าก็ได้
ส่วนมาก
เป็นคนมีเมียหลายคนก็แย่งซื้อแล้วด้วย
เตรีย
ว่าไปอีกแล้วเนี่ย
มไม้คานมาขากลับนี่ ตอนมาเนาะ สิมีไม้คานพุ่นละอันสองอันได้นี่แต่ขากลับนี่ แต่เบิ่งมันจะหาบเมื่อ
ต้องหาบนั่น
หาบไปนี่นะ
เดี๋ยวก็เปิดมือมา
นั่น นี่อาหารป่าของแท้เนาะ
จะบาท20 บาทบ่
โอ้ย คนได้
ครับสำหรับด้านบนนะครับ จะเป็นตลาดนะครับ ที่เห็นนะครับ เป็นตลาดมีทุกอย่างนะครับ เนี่ย ที่เพิ่นขึ้นมานะครับ อาหารป่าพอแล้ว
แมงสาง
เออ ครับ แมงสางด้วยพี่น้อง นะครับ
หัวหอย
แมงสาง เป็นเด็กหน่อยนี่พักกันไปสั่นเลยนี่มันอยู่ในกกม่วงเนาะส่วนมาก
แม่น
ในกกใหม่มีอีกเมื่อนะ นี่เป็นหอย นี่ก็จะเป็นกก อันนี้ ตรงนี้ผักสาบเนาะ
แม่น
แต่ว่า
ไทย หาสัตว์ป่า
ครับ ก็จะมีของป่าก็จะเป็นของป่าจริงๆอยู่ดอกแม่งเงี้ยงคนอื่นนะ แม่งสางแม่งกันนะเพิ่นว่า
เออของกระเจ้ายังลายอยู่ของกระเจ้า
เบิ่งเขียดโมกันนะ
บาทจ้า มา กันจะซื้อเนี่ยเหรอผมว่าจ้า
เป็นเขียดโมเนาะ
กำละ12กำจ้า
หลักๆนี่ ยอดผักสาบนี่แหละ
ท่านในเราคนนั่นยัง
ของ
เขามายังก็บ่ได้
อาหารป่าเฮาเป็นผักที่เกิดตามธรรมชาตินะครับเพิ่นเก็บมาขายกันครับ
อยู่ป้ามาส่งข่อย
ไปย่าง
โมแมนหัวหน้ารัฐเด้อ
อ๋อ
รัฐลง
โอ้โห โคนของแซ่บเพิ่นเราได้เมื่อน่ะ โอ้พ่อค้ารูปหล่อขาประจำอยู่ดีเลยพี่น้อง ปิ้งไก่
ตลาดนัดวันจันทร์
วันพุธเนาะคนอย่างสิหลายเนาะ
เออวันพุธคนหลาย
แต่ว่าวันจันทร์ก็มีธรรมดาเพราะมันมีสองมื้อนะพี่น้อง ครับ มีสองมื้อแต่ว่ามื้อนี้ก็ยังพอมีอยู่ ก็เริ่มซ้ายแล้วแหละเพิ่นก็เริ่มทยอยกลับแล้ว ครับ ฮะ บรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะครับ
เก็บเอาน้อยเดียวบ่ได้เก็บเอาหลายเก็บเบิด มันก็สูงโลกโลกพะโลกพะงานบ่ได้เฮ็ดจังไดกิน เก็บไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่ได้เน่าเลยนอนเลย
ยอด ดอกผักหวานนี่เนาะ โอ้มันเป็นดอกมันก็มี ในใบมันผักหวานนี่พี่น้อง
ผักหวานดอกผักหวาน
เพิ่นปลูกเองนะเพิ่นว่า เพิ่นปลูกเองเลยพี่
แต่ของสวนเองเบิด
ของสวน
เอง
เก็บมาขายช่วงนี้ผักหวานกับพอดี โอ้ย แกงใส่ไข่มดแดงมื้อนี้เนาะ นั่นเลย ยอดผักหวานอ่อนๆ เนี่ยครับ กระเทียมนะครับ เอา ฮะ สายแล้วครับมื้อนี้ เริ่มทยอยกลับกันแล้วล่ะ ผมมาซื้อของกัน ไม่ได้เจอกันนาน <laughs> คิดถึงจังเลย
คือขนาดเนาะ ได้ไลค์ยอดวิวแล้วบ่
ฮะ
ได้ไลค์
หลายละ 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 ครับ <laughs> ท่านี้กับพี่น้องที่เพิ่นเดินทางมานะครับ จะเดินทางกลับนะครับ ต้องรอปั๊มพาสปอร์ตนะครับ ก่อนจะเดินทางกลับประเทศเพิ่นนะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าวินเนาะ ม็อก เอาสินค้าลงนะครับ บ่จำเป็นต้องได้แบกได้หาม
น้ำขึ้น อู้ ขึ้นเยอะนะ
นี่แหละ เวลาเอาสินค้าลงมันก็จะปล่อยลงนี่นะครับ ปล่อยลง เพราะนั้นมันก็วินขึ้นมา ลากขึ้นมานะครับ เพราะมันไกลมันชันนะครับพี่น้อง แต่ความสะดวกสบายนะครับ สินค้ามีหลายๆ เนี่ย มันก็เอาลงใส่นี่ละ ของหนักๆ นี่ใส่นี่สบายเลย ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวรัฐล่องโขงนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ บ้านๆ ของเฮานะครับ การทำมาหากิน การประกอบอาชีพนะครับ ของแต่ละคนนะครับ และจะเป็นตลาด ตลาดนัดที่เห็นกันนี่นะครับ การซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ พี่น้องสองฝั่งไทยลาวนะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็เดินทางกลับแน่นะครับ เพิ่นก็จะมาเรือหางยาวนะครับ เรือส่วนตัวเพิ่นนะครับ ผู้ที่มาตลาดนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่มารับชมให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ วินเพิ่นขึ้นมาแล้วครับ กำลังจะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะลากของขึ้นมานะครับ ครับ พบกันส่ำนี้เนาะครับเนาะ โอ้ สวัสดีครับ